วันนี้ผมนะครับจะมาแนะนำฟิล์มกันรอยนะครับ2คุณลักษณะนะครับจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ทำความเข้าใจนะครับแล้วเลือกใช้งานติดฟิล์มกันรอยนะครับผมประเภทแรกเลยนะครับจะเป็นฟิล์ม TPH Thermoplastic นะครับ Hybrid นะครับ Thermoplastic Hybrid นะครับตัวฟิล์ม TPH ตัวนี้นะก็จะ เป็นฟิล์มที่ค่อนข้างจะทนแรงกระแทกได้ดีนะครับมีความยืดหยุ่นในระดับปานกลางนะถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับราคาไม่แพงมากนะ ก็ถืออยู่ในระดับปานกลางนะครับจะไม่แพงมากนะถ้าฟิล์มตัวนี้ก็คือจะได้ความหนาที่200ไมครอน ส่วน ฟิล์มนะครับประเภทที่2นะครับคือ TPU นะครับผม TPU คืออะไร Thermoplastic Urethane นะครับคือฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มเกรดดีที่สุดนะครับในท้องตลาดนะครับที่มีการติดตั้งฟิล์มกันรอยนะครับผมฟิล์มใสกันรอยนะ จะติดตั้งอยู่ไหนครับคือเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับฟิล์มตัวนี้ราคาสูงมากนะครับจะอยู่ใน ฟิล์มอยู่ในติดรถพวกรถซุปเปอร์คาร์นะครับหรือว่าในรถ luxury ที่แบบราคา 4-5 ล้านขึ้นไปนะครับผม Ferrari Lamborghini อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมฟิล์มตัวนี้คุณสมบัติพิเศษคือ 1 มีความยืดหยุ่นสูงมากนะฮะแล้วก็ เป็นฟิล์มที่มีความใสนะครับมากกว่าตัวแรกคือตัว TPH นะค่อนข้างใสมากกว่านะครับผมแล้วก็การติดตั้งนะครับก็จะเข้าโค้งเข้ามุมได้ดีกว่ามีความยืดหยุ่นของฟิล์มนะครับได้สูงมากนะครับมากกว่าตัว TPH ประมาณ 3 เท่าเลยนะฮะคือฟิล์มดีอย่างไรนะครับก็คือ การติดตั้งนะครับก็ใช้เวลานิดนึงนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับคือ2ฟิล์มตัวนี้เป็น2ฟิล์มที่ ได้รับความนิยมในท้องตลาดนะครับ1คือ TPH ข้อดีเลยราคาไม่แพงมากนะครับผมแต่ TPU นะครับจะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่คุณภาพดีกว่า TPH ประมาณ 3 เท่าเลยนะครับ รวมถึงอายุการใช้งานด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับอยากติดตั้งนะ เคลือบเซรามิกนะครับแล้วก็ติดตั้งฟิล์มกันรอยจุดเสี่ยงนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้านเราเลยนะ จะเป็นภายในหรือว่าเป็นภายนอก ทางร้านมีหมดนะครับผมติดตั้ง จุดเสี่ยงนะครับด้านหน้าด้านหลังบัมกันชนนะครับแล้วก็ขอบประตูนะครับหรือว่าภายในนะครับผมก็ทางร้านเรามีหมดเลย ถ้าใครสนใจนะครับมาที่ร้านผมได้นะครับก็จะมีเคลือบเซรามิกเนาะเคลือบแก้วนะครับแล้วก็ดูแลขัดสีนะครับแล้วก็ detailing ต่างๆนะครับติดฟิล์มกันรอยนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากปกป้องดูแลรถของท่านนะครับเพราะว่ารถเนี่ย คือปัจจัยสำคัญเลยนะครับทุกวันนี้รถสวยไม่สวยบ่งบอกถึงบุคลิกของ ของลูกค้าเองด้วยนะครับ เพิ่มบารมีให้รถของคุณนะครับ โดยการที่ปกป้องรถของคุณให้ใสให้เงาอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าใครต้องการฟิล์มกันรอยนะครับ เฉพาะจุดทักหาเราได้นะ Clean Mesh Detailing นะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับ 055 672 011 นะครับ แล้วก็หรือไปแฟนเพจ Facebook นะครับ Clean Mesh Detailing นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมมาสอบถามราคาได้นะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรไหมช่วงนี้นะครับ ผ่อนบัตรได้ไหมกับทางร้านหรือว่าธนาคาร blah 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 นะครับผมเอามีทุกธนาคารนะครับให้ได้ใช้บัตรเครดิตนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นผ่อนด้วยนะครับจากธนาคารหรือว่าผ่อนกับทางร้านได้ด้วยนะครับผมส่วนราคานะครับก็ ขึ้นอยู่กับไซส์รถนะครับ แล้วก็ขนาดรถด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับมีฟิล์มใสกันรอยระดับ TPU เลย แถมตรงหน้าจอเลยนะครับผมหน้าจอก็คือตรง หน้าจอ Infotainment เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รีบมาเคลือบเซรามิกกับที่ร้านนะครับ จะได้ฟิล์มตัวนี้ไปด้วย ดีมากๆ touch screen ไม่เป็นรอยเลยนะครับ หน้าจอนะ รีบมานะครับผมโอเคครับ ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะครับ อยู่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ สวัสดีครับผม